fwb นะครับกับ ons หาจากไหนดีที่สุดนะครับมีคนถามมาน่าสนใจนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ตอบได้ไม่ยากเลยนะครับว่าหาจากใน แอป นะครับในออนไลน์เนี่ยแหละง่ายสุดนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยผมก็หาจากในนั้นนะครับแต่ถามว่าเดินเจอเจออยู่หรือหาจากเพื่อนได้ไหมก็ได้แต่มันยากนะครับคุณลองคิดดูดิคือคุณเดินเจอหน้าใครก็ไม่รู้อะถูกป่ะอยู่ดีคุณไปแบบคุยคุยสักพักปุ๊บคุณขอ อ่าอจเขาเนี่ยนะครับแล้วคุณถามว่าเฮ้ย รับ F ไหมนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณถามไปแบบเนี้ยผมเรียบร้อยเลยนะครับคือถามว่ามันมีคนทะลึ่งถามแบบนี้มันมีนะนะครับเคยมีคนมาปรึกษาผมผมแบบโอ้ยดีเท่าไหร่แล้ววะที่แบบมึงไม่โดนตบมาเนี่ยนะฮะคือจริงๆไงครับการหาในออนไลน์ครับคือข้อดีเนี่ยนะครับคุณเลือกเขานะครับเขาเลือกคุณนะครับถูกไหมมันมีการแบบถูกใจกันแล้วก็คุยกันนะครับทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับไปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ครับส่วนน้อยที่จะตั้ง ส่วนน้อยที่แบบผู้หญิงจะตั้งหาแบบ fwb ons นะครับส่วนมากเป้าหมายครับเขาก็อาจจะแบบหาแฟน นะครับแต่ในเมื่อมันแบบแฟนมันไม่ได้อะคือเหมือนว่าเราสองคนมาเจอกันทั้งที่แบบโอเคหาแฟนอะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป้าหมายแฟนแบบมันไปไม่ได้อะแล้วสถานะต่อไปก็อะไรมันก็จะถูกปรับไปเป็น fwb โดยอัตโนมัติถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มีผู้ชายคนอื่นมาต่อคิวนะครับหรือก็อาจจะเป็นแค่ ons ก็ได้นะครับแต่แบบแบบคือคุณไม่ต้องไปตกลงกันก่อนหน้านี้เพราะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปตกลงกันก่อนหน้านี้นะครับก็ เนาะศีลธรรมนะครับศีลศีลธรรมหญิงไทยนะครับต่อไม่ทั้งหญิงทั้งชายนะคือมันแบบหาหาส่วนน้อยอ่ะที่จะกล้าตอบว่าโอเคเป็น O เป็น F กันนะถูกป่ะนะครับมันตอบไปมันก็ดูเหมือนผู้หญิงไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่าไปสรรหาถามนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับอย่าไปตั้งใจยึดติดกับคำว่า fwb ons นะครับคุยไปปกติเลยถ้าหลังจากได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะรู้สถานะเราเองนะครับว่าเป็นแบบไหนหรือถ้าเขาตั้งอยู่แล้วหรือเราจะตั้งแบบมุ่งไปเลยครับอันเนี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่จากที่ผมลองมาครับถ้ามุ่งเลยคุยง่ายไหมง่ายนะครับแต่จำนวนคนที่จะได้มาเนี่ยมันน้อยกว่าที่คุณจะตั้งสถานะพวกนี้นะครับทางทางที่เป้าหมายนะครับคือเอาแล้วนะครับจบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราไปตั้งสถานะเนี่ยจำนวนคนที่จะเข้ามาหาคุณนะครับจะลดแบบควบเลยนะครับผมบอกเลยว่าอันเนี้ยผมลองให้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปพลาดกันนะครับ ส่วนนะครับการหาจากข้างทางหรือเจอข้างนอกเนี่ยหรือเจอตัวเป็นๆเลยนะครับหรือจากเพื่อนๆเนี่ยเอาชีวิตจริงไม่ดราม่านะครับคนที่ยอมรับตัวเองว่าแบบเหี้ยนนะครับ สิบคนผมถามเลยนะครับว่าจะมีถึงครึ่งไหม นะครับทั้งที่เอาจริงๆอะครับสิบคนอะผมบอกเลยนะนิสัยส่วนตัวเขาจริงๆอะอาจจะแบบเหี้ยนก็ได้นะครับเกือบสิบคนเลยก็ได้ นะครับแต่ด้วยศีลธรรมเหมือนเดิมนะครับอันดีมันค้ำคอนะครับมันเอาเรื่องนี้มาพูดกันไม่ได้ถ้าเกิดคุณจะถามไปเรื่องเนี้ยรับรองว่าจากสิบคนหรืออาจจะมีเก้าคนที่เฮี้ยนๆอ่ะนะครับอาจจะเหลือแค่สองคนที่ยอมรับนะครับมันก็เลยพูดไม่ได้คือเข้าใจอารมณ์แบบคนที่แบบเอ้ยถ้าเกิดเจอหน้าถูกว่าคือเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยคนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันนะครับกับคนที่เคยเจอหน้าจริงๆแล้วนึกออกไหมนะครับถ้าเกิดมันไม่เคยเจอหน้ามันพูดคุยมันตกลงอะไรง่ายกว่านะครับแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมนะครับถ้าได้คุยแล้วผมให้เท่ากันนะครับเพราะวิธีที่ผมใช้ครับก็คุยปกตินะครับสำหรับแบบคนที่แบบเอ่อเจอแบบตัวเป็นๆหรือเจอแบบข้างทางข้างนอกที่ว่าไม่ใช่จากในแอปอะครับก็คุยปกตินะครับไม่เร่งรีบนะครับแต่ทุกคนนะครับผมจะเปิดด้วยคำถามงูนะครับแบบที่ผมใช้ก่อนนะครับคือมันแม่นของมันอยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมเลยนะแต่เราสามารถใช้ตรงนั้นนะครับหยอกแบบเป็นทีเล่นทีจริงเพื่อดูอาการได้นะครับแล้วก็เอามาแมทช์กันนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการประเมินเบื้องต้นแค่นั้นเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม OpenChat กับ Official เขานะครับก็อยู่ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าแอดมาช่วงไหนผมไม่ได้กดรับเลยแสดงว่าช่วงนั้นผมอาจจะ เอ่อโดน เอ ไอ มันใส่ skill ใบ้อยู่นะครับก็อาจจะกดอะไรแบบไม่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 ได้ก็ต้องรอให้มันปลดใบ้ก่อนนะครับก็รอกันนิดนึงแต่ Official เขาก็แอดกันเข้ามาได้เลยสำหรับปรึกษาพูดคุยส่วนตัวนะครับ